อ่า ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้จะพามาดูกับพระปิดตานะฮะ หลวงปู่โต๊ะนะครับ ออกวัดศาลาครืน นะฮะ วัดศาลาครืน ปี สองห้าสองสอง นะครับ เป็นเนื้อผงเกสร นะครับ พอดีมีอยู่ห้าองค์นะครับ ก็เลย เอามาดูกันนะครับ นี่นะฮะ เป็นเนื้อเกสร นะฮะ เอากล้องก่อน จะได้ดูชัดๆนิดนึงนะฮะ อันนี้มีคราบปลวกขึ้นนิดหน่อยนะฮะ นะครับ บางองค์มีเป็นปลวกเยอะเลยนะฮะ แต่นี้เขาเก็บไว้ดีนะฮะ นะครับ นี่นะฮะ นิ้วชัดๆนะครับ อ่า นี่นะฮะ ปีสองสอง ออกวัดสารคืนนะครับ หลังยันตรี นะครับ รุ่นนี้มีเนื้อใบลานและก็เนื้อเกสรนะครับ นะครับ นี่ วันนี้มีเนื้อเกสรมา ก็เลยจะเอามาดูกัน นะครับ นี่นะฮะ บางคนมีเนื้อใบลานแล้วอยาก ถามเนื้อเกสรมีไหม นี่ฮะ ก็เลยเอามาทำ YouTube กันดูนะครับ นี่นะฮะ นี่ นี่ นะครับ มาดูขอบตัดกัน นะฮะ สักสามองค์ได้ไหม นี่ขอบตัดเท่ากันหมดนะฮะ นะครับ จะไม่บวม นะครับ ขอบตัดจะเท่ากันหมด นะครับ นี่ เท่ากันหมด สังเกตดีๆนะฮะ มีเกดีนะฮะ เกดี ผมก็โดนนะครับ เกผมก็โดน ไม่ใช่ไม่โดนนะครับ นะฮะ นี่ นี่นะครับ นะฮะ อ่า มีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับ นี่ดูดีๆ แป๊บหนึ่งนะฮะ ซูมนิดนึง นี่นะฮะ นี่มีเสี้ยนวิ่ง นะครับ เห็นไหม นี่นะฮะ เสี้ยนที่แขนที่ขานะครับ จะขึ้นหมด นะครับ เห็นไหม เห็นเสี้ยนที่หัวไหล่ไหมตรงนี้ฮะ อ่า นะครับ สังเกตดีๆ มีเก๊ดีนะครับ เก๊ดี มีนะฮะ มีนะครับ บอกไว้นะครับ นี่ นะครับ นี่ นะฮะ อ่ะเผื่อใครอยากจะมาดูมาชม นะครับ หรืออยากจะขายทักมาได้นะครับ หรือจะเป็นพระเหมาก็ได้นะฮะรับซื้อนะฮะ นะครับ นี่เห็นไหมมีเสี้ยนวิ่งเหมือนกันหมด นะครับ เก๊ก็มีนะครับเก๊ก็มีทำมาขึ้นออกมาได้นะฮะ นะครับดูพิมพ์ดูเนื้อให้ดีๆนะฮะ แต่ถ้าอยู่ในเลี่ยมก็ต้องแกะซะดีกว่านะครับ นะครับ นี่ พระ นะครับปีสองสอง สี่สิบกว่าปีนะครับเก็บได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสวยนะฮะตอนนี้ราคายังไม่แพง นะครับ ถ้าใครอยากเก็บได้ก็เก็บก่อนนะครับ Pig Bkk ราคาเป็นหมื่นนะฮะ Pig Bkk ราคาได้ถึงเป็นหมื่นเลยนะฮะแตะไปเกือบหมื่นเลยนะ ตอนแรงๆนะครับ นะครับดูกันไว้นะฮะ นี่ เห็นไหม นิ้วสวยๆนะครับเป็นปิดตาจัมโบ้ถือว่าเป็นรุ่นสองนะครับ นะครับ ถ้าเป็นปิดตารุ่นแรกก็จะเป็นพิมพ์แบบนี้นะครับ นะครับรุ่นแรกปีสองหนึ่งอันนี้ก็หลังยันตี เหมือนกันอันนี้มีตะกรุดนะครับ นี่นะครับ เป็นปีสองหนึ่งนี่ยันดวงนะครับ รุ่นนี้มีแต่ยันตีนะครับเป็นรุ่นอชนะครับ นี่นะครับเขียนว่าอชนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับว่างๆก็เข้ามารับชมกันได้นะฮะนี่ทำไว้ ให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ